สวัสดีครับผมมาติดตั้งที่บุรีรัมย์อำเภอสตึกนะครับแผงกั้นยืดหดได้ ตอนนี้ยาวประมาณ ยาวประมาณยี่สิบสองเมตรครับแต่หดหดเก็บแล้วเหลือประมาณ สามเมตรสี่สิบครับ ลองอ่าลองลองดึงดูดิ ยี่สิบสองเมตรนะครับยี่สิบสองเมตร ที่สตึกครับอำเภอสตึกบุรีรัมย์ครับ เอาให้สุดเลย เอาสุดเลย อ่าแล้วก็จะมีตัวล็อกนะครับอ่าตอนจบครับจะมีตัวล็อก อ่าตัวล็อก ตัวล็อกกับเสาอีกด้านหนึ่งนะครับ โอเคครับแค่นี้แต่แต่เวลาใส่เราต้องเราต้องใส่พร้อมกันสองขา ครับใส่พร้อมกันสองขา มือนี้ก่อน ครับอ่าใส่พร้อมกันปึ๊บ อ่าหมุนปึ๊บ ครับเรียบร้อยครับ อ่าที่ อำเภอสตึกนะครับท่าทราย อ่าบุรีรัมย์ ยิ่งเจริญครับ ยิ่งเจริญก่อสร้างบุรีรัมย์ครับท่านให้อนุเคราะห์ ยาวยี่สิบสองเมตรครับ